อ่าโดยพิเศษขบวนที่สิบนะครับผมจากเชียงใหม่ก็ ถอยขบวนไปเก็บย่านพหลแล้วฮะ อ่าถอนจากขบวนสิบก็ อ่า ลากขบวนนะ เปล่าเลยนะฮะ หรือเปล่า ตอนแรกนึกว่าจะเข้าเสียดสองศูนย์หนึ่งนะนะ
สองนาฬิกาสามสิบนาทีกำลังถอยเข้าเทียบขบวนในชานชาลาที่เก้าเพื่อความปลอดภัยของท่านโปรดถอยพ้นเส้นขาวขอบชานชาลาที่เก้าขอบคุณค่ะ
ขบวนรถด่วนที่เจ็ดสิบห้านะครับผมกรุงเทพปลายทางสถานีหนองคาย อ่าออกจากสถานีกรุงเทพนะครับผม แปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะฮะ ก็จอดในชานชาลาที่สิบเอ็ดนะครับผม ส่วนชานสิบสองนั้นก็จะเป็นของทางช่างเขานะครับ อ่าขบวนที่ถอยเข้าชานเก้านะฮะเป็นรถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับผม ในเส้นทางสายใต้ ก็ริ้วก็ยาวอยู่เหมือนกันนะฮะ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ขบวน สามห้าหก นะครับผมจากชุมทางหนองปลาดุกนะฮะ ก็ส่งผู้โดยสารเป็นที่เรียบร้อยก็จะเข้าโรงรถจักรดีเซลรางกรุงเทพนะครับผม
ท่านไปขึ้นขบวนรถได้ในชานชาลที่ แปด ขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองศูนย์หนึ่ง กรุงเทพปลายทางพิษณุโลก จอดเทียบอยู่ในชานชาลที่ แปด ขอบคุณค่ะ Attention please. Passenger traveling by the ordinary train train number two zero one from Bangkok to Phitsanulok. Please get on the train at platform number eight. Thank you.
ชานชาลาที่สิบนะครับผมขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่เจ็ดนะฮะ กรุงเทพไปทางสถานีเชียงใหม่นะฮะ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผมออกตรงเวลา ก็เป็นขบวนรถ นั่งปรับอากาศนะครับผม ก็จะไปถึงเชียงใหม่ประมาณมืดๆหน่อยนะฮะ ก็เป็นขบวนรถที่มีความคล่องตัวสูงนะฮะ อ่าสถานีต่อไปจอดสามเสนบางซื่อนะครับผม ก็เป็นคอเปล่านะครับผม ก็ไปส่งย่านพหลเหมือนกันนะฮะ บชสสีเขียวควีนแลนด์นะครับผม โอ้ผู้โดยสารใช้รถไฟเยอะนะครับผมในช่วงวันหยุด